ในหัวข้อนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ การดึงลายนิ้วมือและหมายเลขบัตรกลับมาที่คอม การดึงลายนิ้วมือและหมายเลขบัตร กลับมาที่คอมพิวเตอร์ก็เพื่อ ข้อหนึ่งนะครับ เป็นการสำรองลายนิ้วมือและหมายเลขบัตรกลับมาที่ฐานข้อมูลในกรณีที่เครื่องมีปัญหา เราจะสามารถนำลายนิ้วมือและหมายเลขบัตรนี้ กลับส่งไปที่ตัวเครื่องอีกครั้งได้ โดยที่เราไม่ต้องเก็บข้อมูลใหม่นะครับ ข้อที่สอง จะได้ทำการใส่ชื่อพนักงานให้ตรงกับลำดับที่ตัวเครื่อง เวลาที่ใช้งานนะครับ จะแสดงชื่อพนักงานที่หน้าเครื่องเลยนะครับ การดึงลายนิ้วมือและหมายเลขบัตรก็จะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูการดึงลายนิ้วมือก่อนนะครับ ถึงจะตามด้วยการดึงหมายเลขบัตรกลับมาที่คอมนะครับ ซึ่งการดึงลายนิ้วมือกลับมาที่คอมมีขั้นตอนดังนี้ ก่อนอื่นให้เราเปิดโปรแกรม Time สองพันแปด ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่รายชื่อเครื่องครับ ตอนนี้เราจะเลือกเป็น เอ็น สองแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบันทึกเวลาลายนิ้วมือนะครับ ตอนนี้เราจะเก็บลายนิ้วมือก่อนนะครับ ดึงลายนิ้วมือมาไว้ที่เครื่องก่อน ให้คลิกที่เครื่องครับ แล้วกดเชื่อมต่อครับ เครื่องก็จะทำการเชื่อมต่อ โดยหน้าเครื่องจะเป็นสัญลักษณ์เป็น สีครับ จากขาวดำก็จะกลายเป็นสีครับ จากนั้นให้เราไปเมนูด้านซ้ายครับ จะมีคำว่าดึงข้อมูลผู้ใช้และลายนิ้วมือ ให้เราคลิกที่ดึงข้อมูลผู้ใช้และลายนิ้วมือนะครับ ก็จะมีหน้าต่างหน้าต่างหนึ่งขึ้นมา คือ หน้าต่างนี้มีไตเติลก็มีชื่อว่าจากเครื่องไปคอมนะครับ ก็หมายถึงจากเครื่องบันทึกเวลาไปคอมนะครับ ก็จะมีอยู่สามล็อกด้วยกัน ล็อกทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นสถานะของเครื่องที่ได้มีการเชื่อมต่อไว้ ซึ่งโปรแกรม Time สองพันแปด นี้สามารถเชื่อมต่อเครื่องได้พร้อมๆกันหลายๆเครื่องนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งเชื่อมต่อไปเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อเครื่องว่า เอ็น สองแปดศูนย์ ส่วนตรงกลางนะครับ จะเป็นส่วนของ อ รายชื่อผู้ใช้นะครับ ที่มีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ส่วนตรงด้านขวามือสุดนะครับ ช่องด้านขวามือสุดจะเป็นผู้ใช้ใหม่ที่ไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราคลิก ที่ดูผู้ใช้ในเครื่องนะครับ เพื่อทำการดูว่า ในเครื่องมีผู้ใช้ คนไหนบ้างที่เพิ่มมาใหม่ หรือว่าคนไหนที่อยู่ในฐานข้อมูลบ้างนะครับ ให้เราคลิกไปเลยครับ เราจะสังเกตว่า รายชื่อจะมีอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงช่องกลางแล้วก็ทางด้านขวามือสุดนะครับ ตรงด้าน ตรงส่วนกลางนี้ก็คือผู้ใช้ที่มีอยู่ในฐานข้อมูลแล้วนะครับ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นผู้ใช้ใหม่ เราสังเกตว่า ผู้ใช้ที่มีอยู่ในฐานข้อมูลจะมีอยู่สอง อ่าตอนนี้จะมีอยู่สองรายชื่อนะครับ ก็คือชื่อทดสอบกับทดสอบสองนะครับ รหัสก็เป็นรหัสหนึ่งกับสองนะครับ ที่เครื่องตั้งให้ ส่วนผู้ใช้ใหม่ ที่ไม่มีอยู่ในฐานข้อมูล รหัสก็จะเป็นสาม นะครับ ให้เราสังเกตอย่างนี้ครับ ถ้าเราจะดูว่า ผู้ใช้ มีอยู่ในฐานข้อมูลหรือเปล่า ให้เราคลิกไปที่ดูผู้ใช้ในเครื่องนะครับ ระบบ โปรแกรม Time ก็จะแสดงชื่อผู้ใช้ใหม่ขึ้นมา ให้เรากดเลือกครับ สมมุติว่าเราไม่เลือกอดึงฐานข้อมูลซ้ำนะครับ ในผู้ใช้ที่มีอยู่แล้วนะครับ ให้เราคลิกที่เลือกกลับทั้งหมดครับ ส่วนผู้ใช้ใหม่ให้เราเลือกทั้งหมดนะครับ หรือว่าเลือกอ ติ๊กเลือกตรง คำว่าเลือกนะครับ ข้างหน้า จากนั้นให้เรากดคำว่าดึงข้อมูลครับ เพื่อทำการดึง ข้อมูลผู้ใช้มาไว้ในฐานข้อมูลนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ จะเป็นสถานะนะครับ ตรงตรงช่องสถานะข้างล่างก็จะบอกว่า มีหนึ่ง user นะครับ ที่ได้ทำการดาวน์โหลดลงมา แล้วก็ ดาวน์โหลด ลายนิ้วมือมาไว้ในเครื่อง หนึ่งลายนิ้วมือนะครับ เมื่อทำการดึง ข้อมูลลายนิ้วมือและก็ ข้อมูลผู้ใช้เรียบร้อยแล้วให้เราทำการปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า ข้อมูลที่เราดึงมา มาอยู่ในฐานข้อมูลของเราแล้ว ให้เราทำขั้นตอนดังนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ไปที่พนักงานครับ ตอนนี้ยังไม่ปรากฏหน้าชื่อพนักงานขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่ บริษัทของเรานะครับ ตรงรูทใหญ่ก็คือจะเป็นบริษัทนะครับ ชื่อบริษัท ส่วนย่อยลงมานี้ก็ จะเป็นแผนกต่างๆ ซึ่งเราอธิบายไว้แล้วนะครับ ในบท ของการจัดการแผนกนะครับ เรามาตรงรูทหลักนี่ก็คือตัวบริษัทนะครับ ตัวบริษัทของเรา ตอนนี้มี รายชื่อพนักงานอยู่สองรายชื่อ เราจะสังเกตง่ายๆก็คือ ในส่วนที่อยู่ใน not service เนี่ย รายชื่อที่ยังไม่ได้จัดเข้าแผนกนะครับ จะอยู่ข้างนอก นะครับ ส่วนรายชื่อที่ถูกจัดเข้าไปแล้ว จะเข้าไปอยู่ในแผนกทันทีนะครับ อย่างเช่นที่ ผมได้ ทำตัวอย่างไปก็คือ ผมเอาชื่อพนักงานทดสอบ นะครับ เข้าไปในแผนกคอมพิวเตอร์นะครับ เนี่ยครับ พอผมนำชื่อพนักงานทดสอบเข้าไปในแผนกนี้แล้ว พนักงานที่ชื่อทดสอบ ก็จะไม่มีอยู่ใน ตรงรูทหลัก ก็คือก็คือตรง North Service หลักเลยนะครับ ก็จะไม่มีนะครับ เพราะว่าเราได้ถูกจัด ชื่อพนักงานทดสอบนี้เข้าไปในแผนก คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ซึ่งรายชื่อพนักงานนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อได้ นะครับ สามารถ กำหนดเพศ รหัสพนักงาน เชื้อชาติ โทรศัพท์ คำนำหน้า หรืออื่นๆก็ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับ ซึ่งในการเปลี่ยนหรือเพิ่มข้อมูลนี้เราจะพูดกันอีกครั้งในหัวข้อถัดไปนะครับ ส่วนการดึงหมายเลขบัตรกลับมาที่เครื่องคอมนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งขั้นตอนก็จะไม่แตกต่าง จากการดึงลายนิ้วมือมาเก็บไว้ที่คอมนะครับ เราจะมาสาธิตการ ดึงหมายเลขบัตรมาไว้ที่คอมก่อนละกัน ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปที่เครื่อง เอ็น หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งเป็นเครื่อง อ บันทึกเวลาแล้วก็เครื่องควบคุมการเข้าออกประตูนะครับ โดยใช้บัตรนะครับ ให้เรากดไปที่เครื่องครับ แล้วคลิกเชื่อมต่อครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เครื่องของเราได้ทำการเชื่อมต่อไปสองเครื่องนะครับ แต่ที่เราจะทำการดึงหมายเลขบัตรก็คือเครื่อง เอ็น หนึ่งร้อย นะครับ ต่อมาให้เราคลิกที่ ดึงข้อมูลผู้ใช้และลายนิ้วมือนะครับ ให้เราทำการเลือกไปที่ เอ็น หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นเรามาดูข้อมูลผู้ใช้ในเครื่องกัน เราจะสังเกตว่า ทางด้านขวามือ ขวามือของเรานะครับ จะมี user ขึ้นมาหนึ่ง user นะครับ เขาเป็นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือบัตร นะครับ ส่วนในช่องนี้ก็คือ อหมายเลขบัตรนะครับ ที่เราได้ทำการบันทึกลงไปในเครื่องบันทึกเวลานะครับ เราก็จะสามารถดึง หมายเลขบัตรมาไว้ในเครื่องได้ ให้เรากดเลือกครับ แล้วทำการกดดึงข้อมูลครับ สถานะก็จะบอกว่า operation finish user count หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ดึงมาได้หนึ่ง user แล้วนะครับ ให้เราปิดหน้าต่างนี้ไปครับ ไปที่พนักงานครับ เพื่อต้องการดูว่ารายชื่อที่เราดึงมาอยู่ในฐานข้อมูลหรือเปล่า คลิกที่พนักงานครับ ให้เราคลิกไปที่ not service ครับ เราจะสังเกตว่า หมายเลขบัตรหรือ user ที่เราดึงมาเมื่อกี้ รหัสเครื่องที่ตั้งมาที่เครื่องตั้งมานะครับ เป็นรหัสเครื่องที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งหมายเลขบัตรหรือ user ที่ทำการ ดึงข้อมูลมาจากเครื่องบันทึกเวลาโดยอ่านบัตรนะครับ จะแตกต่างจากเครื่องบันทึกเวลา โดยใช้ลายนิ้วมือนะครับ จะสังเกตได้ด้วย card number นะครับ จะมีหมายเลขบัตรอยู่ ส่วนเครื่องบันทึกเวลาโดยใช้ ลายนิ้วมือจะไม่มีนะครับ ลายนิ้วมือจะเป็น finger count แทนนะครับ หนึ่งลายนิ้วมือนะครับ finger count หรือมากกว่านั้นก็ได้ ซึ่ง รายชื่อที่เราได้ทำการดึงข้อมูลมา จากเครื่องอ่านบัตรนะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ แก้ไขชื่อ เพศ รหัส เชื้อชาติ แต่หมายเลขบัตร ต้องระวังหมายหมายเลขบัตรด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราได้ทำการแก้ไปแล้ว รายชื่ออาจจะไม่ตรงกับหมายเลขบัตรจริงก็ได้นะครับ ซึ่งในการแก้ไขจะมีรายละเอียดในบทถัดไปนะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุด ขั้นตอนการ ดึงลายนิ้วมือและบัตรนะครับ กลับมาที่คอมพิวเตอร์นะครับ